ชลลี่กชพรพันธ์ค่ะชนเป็นรอง ซี อี โอ ของบริษัท Amazie นะคะ part ในการดูแลส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่กับผู้ประกอบการเป็นหลักนะคะวันนี้ในมุมของคนทำการตลาดฉันมองว่า ธุรกิจที่สามารถทำการตลาดได้ดีและคุณควรเป็น partner คือธุรกิจที่มีความมั่นคงพร้อมกับยืดหยุ่นและปรับตัวตามโลกได้ และผู้ประกอบการหรือนักการตลาดที่ดี คือผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจและนักการตลาดที่ เปิดรับและ develop ตัวเองได้เช่นกัน ถามว่าทำไมวันนี้ต้องพูดแบบนี้คะเพราะว่า Amazie มีความหลากหลายในเรื่องของการทำงานมากๆหลายๆท่านที่ขึ้นมายืนบนเวทีก่อนหน้าชนเป็นทั้งนักขายเป็นทั้งผู้ประกอบการเป็นทั้งคนที่ทำธุรกิจที่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะอย่างธุรกิจ network ทั้งที่เป็นธุรกิจที่มีเสน่ห์มากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความหลากหลายของ Amazie นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ชนอยากบอกคือวันนี้ในการทำการตลาดการร่วมเป็น partner กับ Amazie เนี่ยถ้าในมุมของผู้ประกอบการที่ชนดูแลสองสิ่งที่คุณจะได้สิ่งแรกคือการทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซ นะชนเคยบอกหลายๆคนว่าถ้าใครมาชวนคุณทำธุรกิจแล้วไม่ใช่อีคอมเมิร์ซอย่าไปทำเลย แต่ถ้าธุรกิจไหนที่ทำธุรกิจแล้วเป็นอีคอมเมิร์ซคุณจงกระโดดเข้าใส่เลย เพราะอะไรเพราะต่อจากนี้เป็นต้นไป ธุรกิจอีคอมเมิร์ซจะเป็นธุรกิจที่อยู่ได้แล้วไปต่อแล้วเจริญเติบโตซึ่ง Amazie ทำแล้วนะคะแล้วก็เติบโตและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ใน part ที่สองค่ะวันนี้ทุกท่านที่เป็นผู้ประกอบการเป็นนักธุรกิจจะรู้สถานการณ์ปัจจุบันบ้านเราอยู่แล้ว Demand Supply เป็นยังไงบ้างนะคะแต่วันนี้ Amazie คือบริษัทที่เราเจอตลาดที่ฉันถือว่าเป็น New Ocean เป็นน้ำน้ำใหม่ในการทำธุรกิจ หลายคนมองว่าอะไรใหม่ๆมักจะใช่หรือไม่ใช่เสมอแต่วันนี้ Amazie ตอกหมุดแล้วว่าน่านน้ำใหม่มันใช่นะคะชอบเบนจี้พูดมากๆนะคะที่ไหนที่เจริญแล้วไม่ใช่โอกาส นะคะแต่ที่ที่เรากำลังทำอย่างเช่นทวีปแอฟริกาคือที่ที่เป็นโอกาสและเป็นโอกาสที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นเลยว่าหนึ่งปีเนี่ยบริษัทมีการพัฒนาต่อเนื่องปัจจุบันนี้นะคะเรามีสินค้าอยู่ใน platfrom มากกว่าพันรายการนะคะที่ on อยู่ทั้ง เอ อี ซี แล้วก็ทวีปแอฟริกาขอเสียงปรบมือให้ผู้ประกอบการทุกท่านด้วย นะคะขอบคุณมากๆที่เชื่อนะคะขอบคุณมากๆที่เปิดรับขอบคุณมากๆที่พัฒนาไปพร้อมๆกัน นะคะนี่คือโอกาสที่ดีและยังมีผู้ผลิตมากมายที่มีวิสัยทัศน์นะคะแล้วก็มองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจที่ทวีปแอฟริกานะคะจ่ออยู่มากมายที่เมื่อไหร่ที่น่านน้ำเปิดเราจะไปลุยตลาดด้วยกัน นี่คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจตลอดระยะเวลาหนึ่งปีในการบริหารงานนะคะนอกจากนี้ฉันเชื่อค่ะว่าการทำธุรกิจทำคนเดียว เหนื่อยได้เงินไหมได้เงินแต่มันว้าเหว่ไหมคะ ว้าเหว่ไหมหลายคนพยักหน้าฉันเชื่อว่าบางทีมันเหนื่อยแต่ เขาเรียกว่าอะไรเดียไอเดียในการทำธุรกิจของ Amazie เราอยากทำเป็นครอบครัว เราอยากทำเป็นโครงข่ายเราอยากให้หลายๆคนได้มาจอยกันมาช่วยกันคิดมาช่วยกันทำมาช่วยกันสร้างวันนี้เราเลยได้เจอกัน นะคะเพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าคนข้างๆคุณจะเป็นใครฉันบอกทุกครั้งค่ะยิ้มให้กันขอบคุณกันนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันทุกคนสามารถสร้างโครงข่ายธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ได้แน่นอน นี่คือเรื่องที่สำคัญมากนะคะทุกคนหลายๆคนเข้ามามองว่าเป็นอีคอมเมิร์ซประเทศไทยมีอีคอมเมิร์ซเยอะแยะไม่เห็นมีนักขายเลยไม่เห็นมีคนทำ network เลยทำไม Amazie ถึงมีคำถามมีแล้วไม่ดีกับคุณเหรอ เพราะฉะนั้น Amazie เป็นบริษัทที่สร้างความมั่นคงที่ยืดหยุ่นได้แล้วปรับการตลาดให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยแล้วใช้ทุกสิ่งให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในการทำธุรกิจ อยากให้ทุกคนเข้าใจแก่นของการทำธุรกิจกับ Amazie ก่อนก่อนที่จะตัดสินใจเดินออกไปแล้วเสียดายในสองปีสามปีหรือห้าปีต่อจากนี้ นอกจากนั้นค่ะธุรกิจที่ยืดหยุ่นได้สามารถปรับตัวให้ทันกับธุรกิจในปัจจุบันได้ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่ามองแต่อีกส่วนหนึ่งคือการสร้างความมั่นคงของธุรกิจ นะคะ Amazie มีธุรกิจมากมายนะคะที่จะเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจจากแนวคิดจากวิสัยทัศน์จากความไม่หยุดคิดไม่ว่าจะเป็นท่านประธานรองประธานผู้บริหารแล้วก็ partner หลายๆท่านที่มาแชร์ไอเดียกันไม่ใช่แค่ความคิดของพวกเราสี่คนนะคะมันคือความคิดของนักธุรกิจนะคะผู้บริหารหลายๆท่านที่มาแชร์ไอเดียให้พวกเราฟังทำให้พวกเราเกิดไอเดียที่จะต่อยอดธุรกิจอีกหลายกิ่งหลายแขนงมากๆมากกว่าอีคอมเมิร์ซหรือว่าการส่งออก นะคะถึงถึงได้เกิดโปรเจกต์ MeditheeHub ถึงได้เกิดโปรเจกต์หลายๆอย่างมากมายที่ช่วยสร้างความมั่นคงแล้วก็เอื้อประโยชน์ต่อสังคมด้วย part ของชนวันนี้ค่ะชนอยากเปิดตัวหนึ่งโปรเจกต์ใหม่ ไม่รู้จะพูดโปรเจกต์นี้ให้จบยังไงโดยไม่ร้องไห้ดีนะคะ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ อย่างที่ชนบอกค่ะวันนี้ธุรกิจที่ดีสามารถทำให้ทุกคนในธุรกิจเติบโตได้ค่ะ แต่ธุรกิจที่สุดยอดคือธุรกิจที่ไม่ได้โตแค่เราไม่ได้โตแค่บริษัทเราไม่ได้โตแค่คนในประเทศเราแต่ทุกคนทั่วโลกสามารถเติบโตกับธุรกิจของเราได้ หลายคนอาจจะมองว่าผู้บริหารเพ้อเจ้อแต่ไม่ใช่ สิ่งที่เราคิดเราคิดว่าเราสามารถทำได้จริง ถ้าคุณมั่นใจในศักยภาพของคนไทย ถ้าคุณมั่นใจในศักยภาพของสินค้าไทย ชนเชื่อว่าเราไปได้ไกลไกลมากกว่าที่เนี่ยค่ะ ไกลได้มากกว่านี้ นี่คือสิ่งที่เราทำโครงการถัดไปที่ตอนนี้เราเริ่มต้นแล้ว ในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้คือ AmazieThaiFarm ตอนที่ เราต้องบอกอย่างนี้ จุดเริ่มต้นของ Amazie เกิดจากเรื่องของการเกษตร ชนขอเสียงปรบมือให้กับพี่เอค่ะ พี่เอคือผู้ชายไทย ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเกษตร เอาผลิตภัณฑ์ดีๆเข้าไปทำให้การเกษตรของเขาดีขึ้นทำให้เขามีความอยากรู้ทำให้เขามีความต้องการที่จะพัฒนาเรื่องการเกษตรของประเทศเขาโดยใช้ศาสตร์ของประเทศไทยชนมีโอกาสได้เดินทางไปเจอครูนะคะในเรื่องของการเกษตรหลายๆท่านก่อนจะเริ่มคุยกันในสี่ผู้บริหารว่าถ้าเราจะเริ่ม เราคงเริ่มในความเป็น Amazie แล้วเราจะผนวกทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีนะคะสิ่งที่ดีที่สุดคือ Amazie มีอะไรที่จะทำได้ถ้าทุกคนคิดเหมือนชน Amazie มีศักยภาพในการผลิต Amazie มีศักยภาพในการทำการตลาดและ Amazie มีศักยภาพในการสร้างโครงข่ายของทุกคนเข้ามารวมกันเพราะฉะนั้นวันนี้เรานำทุกอย่างที่มีเราจะเดินโครงการนี้ด้วยกันนะคะวันนี้สิ่งที่ Amazie เริ่มต้นทำคือการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบเราศึกษาทั้งคนที่ล้มเหลวเราศึกษาทั้งคนที่สำเร็จถ้าเดินอย่างถูกต้องยังไงก็ประสบความสำเร็จได้แน่นอนและข้อที่สองชนเชื่อว่าทุกคนมี ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามสิ่งนั้นจะสำเร็จถ้ามันระเบิดออกมาจากข้างใน ชนเชื่อว่าเราสามารถทำเรื่องพวกนี้ได้นะคะและข้อถัดไปคือสิ่งที่เราจะตั้งมั่นในการทำภารกิจและทำโครงการนี้ให้ประสบความสำเร็จนะคะอย่างที่บอกไปค่ะวันนี้ผู้บริหารนอกเหนือจากการทำอีคอมเมิร์ซนอกเหนือจากการสร้างระบบนอกเหนือจากการต่อยอดธุรกิจที่แอฟริกาแล้วเรายังศึกษาจริงนะคะแล้วเราจะยังศึกษาต่อเนื่องอีกหลายเดือนเพื่อให้เราได้รู้แก่นหัวใจของการทำและทำให้มันประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่ทำแต่ทำให้ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่ทำให้ประสบความสำเร็จในประเทศแต่ทำให้ประสบความสำเร็จไปทั่วโลก นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจนะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นี่คือสิ่งที่เราทำ และอย่างที่แมนจี้บอกค่ะวันนี้ไม่ใช่แค่โครงการที่ทำเพื่อหาผลประโยชน์แต่วันนี้มันคือการสร้างธุรกิจทำให้ทุกมวลมีรายได้แล้วเราได้ทำเพื่อประเทศชาติท้ายที่สุดประเทศไนจีเรียหรือแอฟริกาได้หวนคืน เขาเรียกว่าความรู้ด้านการเกษตรที่มันจมหายไปนานจากการที่โดนยึดครองด้วยบางอย่างในการทำงานต่อไปนี้พวกเขาจะมีความรู้คนไทยไม่ห่วงความรู้ค่ะ เราไม่ห่วงความรู้เราอยากให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้นท้ายที่สุดเราจะไปวางโครงสร้างพื้นที่เราจะไปวางโครงสร้างการเพาะปลูกเราจะดูแลในเรื่องของการแปรรูปและจำหน่ายผลผลิตเพราะฉะนั้นนะคะโครงการนี้ไม่ใช่โครงการแค่ผู้บริหารทำแค่เราใน Amazie เท่านั้นที่ทำมันคือโครงการที่ต่อไปมันคือคนไทยจะภาคภูมิใจและท้ายที่สุดค่ะวันนี้ฉันอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นว่า ธุรกิจที่มั่นคงอย่างที่บอกไปธุรกิจที่มั่นคงเป็นธุรกิจที่ยืดหยุ่นได้เป็นธุรกิจที่ไม่ได้อยากมั่นคงแค่ตัวเองแค่บริษัทแต่มันคือประเทศหรือ โลกที่สามารถมั่นคงได้มากขึ้นวันนี้มันอาจจะดูเล็กนะคะในสิ่งที่เราทำฉันเชื่อว่าห้าปีผ่านไปเราหันมองกลับมาเราจะโคตรภูมิใจในความเป็น Amazie เลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือฝั่งที่ชนอยากจะพูดถึงและฉันอยากสร้างความมั่นใจกับทุกคนว่า คุณภูมิใจเถอะที่วันนี้คุณเป็นจุดหนึ่งของ Amazie เพราะวันหนึ่งเราจะไม่เสียชาติเกิดเลยที่เกิดเป็นคนไทยแล้วได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่เพื่อประเทศแล้วเป็นคนที่ทำอะไรเพื่อยิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อประเทศแล้วประสบความสำเร็จด้วยนะคะฝากทุกคนไว้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ